นี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านพยุหมู่ที่แปด ตำบลพยุ อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งได้รับผลกระทบจากการปิดทางน้ำสาธารณะของชาวบ้านในเทศบาลตำบลพยุ ถนนพยุหนองทุ่มซึ่งเป็นการรับผิดชอบของเทศบาลตำบลพยุไปฟังเสียงชาวบ้านที่เดือดร้อนกันเลยครับ
สวนมันสิไหลลงสระนะครับ แต่ตอนนี้นี่ น้ำมันบ่มีทางไปเพราะเขาอัดทางน้ำทางระบายน้ำต่างๆ มีอยู่หกจุดเขาอัดหมดน้ำมันบ่มีทางไปไปมันก็เลยท่วมสระแล้วก็ไหลเข้าสวนนะครับ นี่เฟือง ที่ได้เฟืองนี่เสียหาย แล้วก็มันก็ท่วมสวนนะครับ ในสวนก็ปลูก ปลูกกล้วย ปลูกอ่าบักนาว ปลูกบักม่วง แล้วก็ไม้ไผ่ นะครับแต่กี้ก็มีส้มเขียวหวาน แต่ส้มเขียวหวานนั่นถึงน้ำท่วมตั้งแต่ปี ห้าหก อ่า ปีหกห้าไหมขอขอโทษปีหกห้า น้ำท่วมปีหกห้าก็มีส้ม เขียวหวานก็ตายไปหมดนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดือดร้อนก็คือคอกควายกับน้ำก็ท่วม นะครับ บักม่วงบักนาวหยังก็ตอนนี้น้ำท่วม มันก็ ถ้าบ่มีการแก้ไขโดยการเปิดทางระบายน้ำ ผมคิดว่าของในสวนนี่ คือสิเสียหาย ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า น้ำ บ่มีแนวโน้มว่าสิลดนะครับ มันมีแต่เพิ่ม เพราะว่ามวลน้ำที่ ฝนตกมาน่ะมัน จากทางเทิงมันก็ไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ผ่านสวน ตลอดนะครับ ก็จาก สาเหตุที่เกิดน้ำท่วมก็จากเขาปิดทางระบายน้ำก็สิได้พาไปเบิ่งหม่องทางระบายน้ำที่เขาปิดอัดไว้นะครับ จาก จากจากน้ำที่ไหลจากสวนไปแต่มันบ่มีทางออกนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ท่วม นะครับ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนายกเทศบาลตำบลพยุ สั่งการลงไปเลยครับเจ้านาย บัวพันธ์ถ่ายภาพนิรันดร์รายงานทีมข่าว มะดงนิว